คลิป test ส่งงานนะครับ Konica ซี สามสิบห้า Flashmatic ตัวนี้มาอาการเยอะเหมือนกันก็คือสนิมกินข้างในหมดเลย แล้วก็ ต้องล้างแล้วก็ต้องทำพวกเดินสายล้างแผงวงจรอะไรใหม่หมดเลยครับ อันนี้ก็ล้างช่องมองภาพ ใส เข็มวัดแสงขึ้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูเข็มวัดแสงก่อน เข็มกระดิกขึ้นเรียบร้อย เดี๋ยวลองเอา ไปฉายส่องดูนะครับ ไฟฉายส่องก็ขึ้น ปกติแล้ว ชัตเตอร์นะครับ ชัตเตอร์ตอนนี้อยู่ที่ชัตเตอร์ B อันนี้ B นะครับ B ก็กดแล้วเปิดค้าง แบบนี้ เอ เอส เอ ปรับได้เรียบร้อย อ่า ปลดจาก B มาเป็น Auto ดูที่โหมด Auto ก็ตามสภาพแสง ถ้าแสงเยอะก็ ชัตเตอร์ก็เร็วแบบนี้เลยนะฮะ เร็ว เร็วแล้วก็เปิด F แคบ ประมาณนี้ ถ้าแสงน้อย หันมาทางแสงน้อยๆ ก็เปิดกว้างแล้วก็ชัตเตอร์ช้าลง Self timer ได้ไหม Self timer เช็คดู เสียงราบรื่น smooth สม่ำเสมอนะครับ นี่ท่านที่ชมก็เอาไปใช้ประโยชน์ในการ ตรวจเช็คเวลาซื้อ มือสองได้ แล้วก็เช็คการปรับ เอ เอส เอ ต้องเป็นแก๊ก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  smooth แบบนี้ ไม่ใช่ต้องออกแรงเยอะฝืดอะไรพวกนี้ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ ออกแรงนิดเดียว หมุนเบาๆก็ไปแล้วเนี่ย จะเป็นเฟืองตรงนี้นะพอดีผมมือเดียว เปิดฝาแบตเตอรี่ดูนะครับ ฐานต้องไม่เน่า ขั้วฐานต้องใช้ได้ปกติ ต้องไม่มีคราบสนิมอะไรติดที่ขั้วฐาน แล้วก็ ซีล ต้องเรียบร้อยทุกจุด แต่ซีลนี่ไม่เป็นไรฮะ ถ้าเผื่อเป็นการซื้อมือสองก็เอามาทำทีหลังได้ ไม่แพงอะไรมากมาย แต่ถ้าดูให้ดีก็ดูตรงนี้ ตรง film rail เนี่ยครับ อย่าให้มีสนิม อย่าให้มีคราบ ห้องเก็บฟิล์มหรือล้อเก็บฟิล์มนี่ต้องสะอาดนะฮะ ในห้องใน film chamber นี่ต้อง ไม่มีฝุ่นเยอะมาก มีนิดหน่อยมีอะไรเงี้ยพอพอได้ไม่เป็นไร ถ้ามีแฟลชก็เช็ค synchronize flash ด้วยก็ได้นะครับ หา แฟลชเล็กๆ ถ้ามีถ้ามีแฟลชเล็กๆ ก็หาแฟลชเล็กๆไปลองแบบพวกนี้ อ่ะไหนๆลองแล้วก็เปิดแฟลชเลยแล้วกัน แฟลชติดแล้วนะครับ ใส่แฟลชไปแล้วก็ test แฟลชดู แฟลชติดใช้ได้ โอเค ระบบการเดินฟิล์มอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถ้าเผื่อไปข้างหน้าอย่างเดียวถอยหลังมาไม่ได้แบบนี้ ถ้ากดปุ่ม rewind button แล้วต้องถอยได้ ก็จะฟรีกลับมาได้แบบนี้ อันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ กด อ่ะเดี๋ยวถอดแฟลชก่อน แฟลชนี้ก็เช็คไว้ก็ดีฮะ เพราะว่าถ้าเผื่อตอน ซื้อเนี่ย บางคนแบบไม่ไม่คิดว่าไม่ได้ใช้ แต่พอเกิดอยากจะใช้ขึ้นมาต้องเอาไปซ่อมอีก จะเสียเวลา ช่องมองก็ใสสะอาดเรียบร้อยนะครับ เข็มวัดแสงขึ้นตามสภาพแสง ปกติ โหลดแอป วัดแสงไปเทียบก็ได้ครับว่าแสงสภาพประมาณนี้ยังไง แต่เครื่องวัดแสงของกล้องที่เป็น ซี ดี เอส หรือแคดเมียมซัลไฟด์เนี่ย ส่วนมากแล้วถ้าจะเอาแม่นๆ ก็คือต้องไปวัดกับ daylight วัดกับแสงภายนอกนะ แสงแดด ถ้าวัดกับแสงหลอดไฟนีออนไฟในอาคารอะไรบางทีมันก็เพี้ยน ก็บางทีเราจะไปสรุปว่ามันเสียก็ไม่เชิง เพราะว่า มันไม่ค่อยไวต่อแสงพวก แสงน้อยๆสักเท่าไหร่ แสง low light นะฮะ ไปวัดข้างนอกดีกว่า นี่ก็เช็คชัตเตอร์นะ พวก A พวก แล้วก็โฟกัสเนี่ย นะรุ่นนี้โฟกัสเนี่ยมันจะไปตาม guide number flash นะฮะ จะสังเกตว่าบางช่วงเนี่ยหมุนมาใกล้สุดไม่ได้ เพราะตัวนี้แฟลชมันแรง ตั้งแฟลชไว้ที่ guide number ห้าสิบห้าเนี่ย ห้าสิบหกเนี่ย นะ ถ้าอยากจะหมุนไปที่ใกล้ๆกว่า หนึ่งจุดห้า เมตรให้ได้เนี่ยก็ต้องปลด ปลด auto เลือก guide number flash มาประมาณสีเขียวเนี่ยสิบสี่เนี่ยนะฮะ ปึ๊บ อ่าสิบสี่หรือต่ำกว่า แต่ทีนี้จะหมุนโฟกัสได้ตลอดตั้งแต่หนึ่งเมตรถึง infinity เลย อ่า แล้วก็ในช่องมองภาพก็จะมี range finder เป็นจุด เหลืองๆ ก็ดูให้มันมีการทับซ้อนอะไรให้มันสนิทนะครับ เลนส์ ตำแหน่งเลนส์ก็ต้องไม่เอียงไม่บิดไม่เบี้ยวไม่เพี้ยนเส้น เส้นอันเนี้ยต้องขนานกันนะไม่ใช่ว่าดูแล้วฝั่งนี้ นิดเดียวฝั่งนี้กว้าง มันถือว่าเป็นเลนส์ที่กล้องที่อาจจะเคยตกมาเลนส์อาจจะเอียงอาจจะ เบี้ยว ดูให้ดีด้วยครับเคาน์เตอร์ฟิล์มก็เช็คดูด้วยนะครับ เดินหน้าตามปกติไหม มีสะดุดไหม กดไปเลย สามสิบหก ทีครับ ให้มันขึ้นทุกเลขเลย แล้วเสร็จแล้วก็เปิดฝาหลังดูว่ามันรีเซ็ตกลับมาที่ศูนย์ไหม ตามขอบตามตะเข็บก็ดูว่าไม่มี คราบสนิมขาวๆนะ โดยเฉพาะขอบตามขอบหนังเนี่ย ถ้าเผื่อกล้องเคยตกน้ำเคยน้ำเข้าเคยอะไรมาเนี่ย ตามขอบหนังนี่จะมีเป็นคราบ ขาวๆ เป็นสนิมอลูมิเนียมขาวๆขึ้น ดูไม่ยากครับ แล้วก็เลนส์ก็ส่องดู ยิ่งถ้าเกิดกล้องเปิดชัตเตอร์ B ได้นี่ยิ่งสบายเลย เปิดชัตเตอร์ B แล้วก็เปิดฝาหลัง นะ แล้วก็กดชัตเตอร์ ส่องดูได้เลยนะครับ เนี่ยทำแบบนี้ก็เปิดชัตเตอร์ที่ B ถ้าเผื่อกล้องมันเปิดได้ เปิดชัตเตอร์ที่ B นะครับ B ตัวนี้ B แล้วก็ขึ้น ชัตเตอร์แล้วก็ หาแสงสว่างสว่าง กดส่องดูเลยครับ ถ้ามันมีลา มีอะไรก็จะจะเห็นกันตรงนี้แหละ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ เช็คกล้องเพื่อการ ซื้อกล้องมือสองนะ เห็นรุ่นนี้ใช้กันเยอะ ซี สามสิบห้า Flashmatic หรือ อี เอ็น แอล หรือรุ่นอื่นก็ อี เอ็น แอล จะไม่มี Speed B มั้งรู้สึก ถ้าเป็น ซี สามสิบห้า ต้องเป็น Flashmatic หรือ ซี สามสิบห้า ธรรมดารุ่นแรก อันนี้จะมี Speed B นะครับ แล้วก็มี Range Finder ด้วย อี เอ็น แอล นี่ Range Finder ยังไม่มีเลย ก็ ลองดูดีๆแล้วกัน จะได้ได้กล้องดีๆไว้ใช้นะครับ